อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอมหยุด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 เดี๋ยวเราขัดเองเดี๋ยวเราขัดเอง
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวค่ะก็ค่ะ
เดี๋ยวขัดเองเดี๋ยวขัดเอง
มาตัวให้ เสื้อในคน งา นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีภัยในคืนแสงจันทร์
ทำไมวันนี้มันดีแปลกๆวะ
สวัยตัวอ้ายเพ้อใจไปนอนกับนาง